ครับ ถูกครับ สองปีครับ ว่าไง
เชิญขออนุญาตเชิญ นี่เป็นกล้องส่องเวลากลางคืน
อายุคนเท่าไหร่เนี่ยพวกเนี้ย อายุอยู่ได้แหละยี่สิบห้าปีไหม แถว
ไม่ไม่ไม่น่าจะถึงนะพี่เป็นพวก เป็นที่จะที่เขาสนับสนุนมาก็เป็นพวกของจีนของไต้หวันอะไรเงี้ย
ปกติแล้วมัน
ครับ
ไอเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะ
แต่ว่าเรานำมาแสวงเครื่องเป็นสำหรับลวดสะดุด
อืม
แต่ละลวดก็จะยาวยาวประมาณและแต่ละห่วงก็จะยาวประมาณสามสิบเมตรครับเพราะว่าเดิมทีเราเคยใช้ลักษณะเป็น เหมือนลวดสะดุดแสวงเครื่องเป็นแก๊ป เป็นแก๊ปแล้วก็ใส่ดินปืนไปให้เสียงดังเป็น จุดที่ซุ่มก็จะมีทั้ง
ได้ได้ประโยชน์นะมันจะทำให้เรา ไม่ได้ถ่ายใคร ผมจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยสิ่งที่เราเนี่ยเราทำตามหน้าที่นะปฏิบัติตามหน้าที่แล้วก็ให้ ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะไปกระทบกระทั่ง ประชาธิปไตยแล้วเนี่ยยังได้ป้องกัน ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เราเรียกว่า ภัยคุกคามจากโรคติดต่อด้วย นะก็ขอให้มีความ มุ่งมั่นตั้งใจเพราะบางอย่างของมัน ก็มาจากคนนั้น สิ่งที่เราจะต้องไปปฏิบัติเนี่ยต้องดูแลตัวเอง ฝากเป็นกำลังใจด้วย
หมดต้อง ยกอก อึบ
คนเสร็จแล้วนี่เป็นโซลาร์เซลล์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมยังไงก็ต้องมีเนี่ย ติดช่องเสร็จแล้วก็ด้านหน้ามีคน
คือคือเราเราเราวางแบบนี้แล้วก็
เฝ้าระวังด้วย
ข้างๆหรือใกล้เคียงเราก็จะไปวางพวกไอ้ลวดสะดุดปกติเพราะว่าพวกนี้เขาไม่รื้อครับ
อืมอืม
ถ้าไม่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบ ขนาดอุดมการณ์มาก เขาจะไปทางที่ค่อนข้างเดินได้ครับ
อืม
แต่จุดตรงนี้ห่างจากแนวชายแดนก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรไม่เกินนี้เลย
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีคนเข้ามาอีกคนครับ
นะครับส่วนคนไทยที่เดินทางกลับจากกัมพูชาที่เป็นรถสินค้า เราให้การเดินทางไม่เกินเจ็ดชั่วโมง และก็ต้องกลับภายในด่านปิด ถ้าไม่ดำเนินการตามมาตรการเราก็จะมีการ
ไปทั้งหมด ไปใช้มาตรการนี้แต่มาตรงลงรายละเอียดมุมย่อย อันนี้คือการแบบภายในพื้นที่นะส่วนในพื้นที่เราป้องกันก็อย่างที่บอกต้องไปดูแล
เรื่องสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็มีเรื่องที่ผิดแล้วก่อน เรื่องของสัมภาระ
ครับ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ทั้งหมดก็ถึงจะส่ง ให้กับฝ่ายปกครอง
ทั้ง ทางฝ่ายปกครองฝ่ายทหารเนี่ย ทางฝ่ายนี้ผมก็จับมือกันนั่งเลยนะนี่ถ้าเผื่อเราขอความร่วมมือกันก็ขึ้นให้เขา ให้ช่วยอีกแรงหนึ่งผมว่า อาร์ บี ซี เราก็แข็งอยู่แล้ว